สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
Abonzo ดอยช้าง
นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำห้องพักที่ดีที่สุดนะคะที่นี่นะคะ นั่นก็คือห้อง
พีเบอรี่นะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีอยู่สี่ห้องมีแค่สี่ห้องนอนนะครับ แล้วห้องนี้เป็นห้องที่ luxury ที่สุดนะครับ
เป็นไฮไลท์ ใช่ เรามาชมกันนะคะ
ตกคืนละ 12,000 บาท
12,000
เรามาดูกัน เข้ามาปุ๊บก็จะเจอโดมนะครับที่เป็นห้องนอนเลยสีขาวนะ แล้วก็สามารถที่จะมองทะลุไปดูดาวได้ทั้งคืนนะ
เข้ามาชมในห้องนะคะ
น้องนุ่นเข้าไปชม
พอเข้ามานะคะ แล้วเขามีฮีเตอร์ให้ด้วยใช่ไหม เพราะว่าอากาศหนาว
นั่นเลยฮีตเตอร์
ตอนกลางคืนนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะว่าจะหนาวนอนไม่ได้นะคะ มีทั้งแอร์ มีทั้งฮีเตอร์ให้นะคะ แล้วก็มีมุมน่ารักน่ารักตรงนี้
เราจะลอง take view จริงๆเลยนะครับ
มีมุมให้ชมตอนเช้านะคะเผื่ออากาศหนาวไม่อยากออกไปข้างนอกเนาะ
นอนดูดาวตรงนี้มีทั้งฮีตเตอร์แล้วก็มี air condition สำหรับหน้าร้อน
แอร์แนะนำไปแล้ว ใช่ ตรงนี้นะคะ ถ้าข้างนอกอากาศหนาวเราก็มานั่งจิบกาแฟนั่งคุยกันชิลๆนะคะชมวิวได้
อาบแดดตรงนี้ก็ได้ใช่อาบแดด
นะคะ และเดี๋ยวเรามาดูข้างนอกกันนะคะว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างเชิญค่ะคุณป้อม
ไปเราไปดูข้างนอกกันนะครับ วิวมุมตรงนี้นะครับ360 องศา เห็นวิวยอดวิวของดอยช้างทั้งหมดนะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นไร่กาแฟนะตรงนี้ เป็นต้นมะขามป้อมนะครับยังออกลูกอยู่เลยเด็ดกินได้เลยนะ แล้วก็จะเป็นมุมกาแฟเล็กๆตรงนี้นั่ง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 
ถ้ามีเพื่อนมาก็มาปาร์ตี้ได้เพราะนั่งกันหลายคน ว่ามากับแฟนสองคนก็นั่งจีบกันมุมเดียวกันแล้วมองวิวถ้ามีเพื่อน เราก็นั่งไปเป็นแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าตอนเช้าตรงนี้จะเป็น
ทะเลหมอก
ทะเลหมอกนะคะให้เรามองวิวได้360 องศาเลยซึ่ง น่าจะฟินมากนะคะในตอนเช้า
ใช่แล้ว step ต่อไปก็คือ
ไฮไล
อาบน้ำ
ท์ของที่นี่เลยนะคะ ห้องนี้นะคะที่แตกต่างจากห้องอื่น ก็คือ
เป็นห้องน้ำ open air นะครับจะมีอ่างน้ำยื่นออกไปที่เขานะครับ อาบไปด้วยซีวิวไปด้วย
ดีไปด้วย คือเขาน่าจะมีเทียนตรงนี้นะคะ เป็นแสงสว่างให้เรา ระหว่างเดินนะคะจะได้เห็นวิว อุ้ยดี
คือดีอ่ะคือีดี
ด คือภาพอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ
ลองนึกถึงภาพตอนเช้านะครับเวลาลงอ่างแล้วก็มีทะเลหมอกอ๋อ
ตอนเช้าให้ดูกลางคืนดูดาว
กลางวัน
กลางวัน
ดูแดด
ดูแดดตอนเช้าดูทะเลหมอก
โอเค
ครบ ครบจริงๆค่ะ อันนี้เป็นมุมอ่างของห้องนะคะ สวยงามมาก เนี่ยคะชอบไหมคะ
ให้ดูวิวรอบๆนะครับ
ดอยสวยมาก และอากาศก็ดี
เสียงที่ได้ยินคือเสียงคำรามของหุบเขานะครับ เสียงคำรามของหุบเขา
แล้วเอ๊ะ เมื่อกี้ไม่เห็นมีอีกมุมหนึ่งเล็ก ๆ นะคะ ตรงข้ามเต็นท์ตรงนั้นด้วยนะ เป็นอีกวิวเป็นอีกมุมหนึ่งของดอยช้าง ซึ่งมองวิวได้รอบเลย
360 องศา 78 ลิตร